กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง เมื่อเรามีความทุกข์เข้าหาตัว ความมืดมัวหายไปเพราะใช้ธรรม มีสติกำกับวิเศษล้ำ จิตน้อมนำความดีนี้ใส่ตัว ทำความดีทำให้ใจเบิกบาน สุขสรานทำให้ใจไม่มืดมัว ทำคิดดีมีสติละความชั่ว ย่อมไม่กลัวต่อกิเลสเหตุทุกข์ตรม